ไปชายผาที่ลง
ผู้ใดยืมผ้า
เลยยื่นบาเนี่ย
ก็ประกาศไม่ออกผู้ใดมา
เออ แล้วมื้อนี้ ลาบขมลาบขมมื้อนี้ เฮ็ดลาบแล้วสิลวกให้มันสุกเนาะเพราะว่า
ลาบผม
ครูอาจารย์เพิ่นฉันดิบบ่ได้
ลาบผมตกที
อืม นี่แม่ครัว ทางพี่เพิ่นก็ใจผัก แม่ ทางคนก็ก็ ซอยบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
มีผลงาน
อืมผลงานเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดกิน ถวายครูบาอาจารย์เด้
นั่งดีๆแล้ว แล้วแล้วว่า
ว่าแบบบัดพดโลกเพราะว่าบ่เห็นถ่าย
ง่ายอีสานมันนั่นชินก็วูบบ่วะ
ถ่าย
<laughs> นี่อาหารเพิ่นแต่งแล้ว อันนี้ แต่งแล้วผักส่วนหนึ่งอาหาร มี ไข่มีขัวไข่ใส่ผสม อืม แต่งไว้แต่ว่า นี่กำลังเฮ็ด บ่ทันแล้วเนาะ
ครับก่อนมาจากครับ
ทางปีก็ ต้มแจกที่ต้มซี นี่แหละ บัดน้ำฟดจะลง
คอยเอา
ต้มขมต้มขม
ไปพูด ไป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  ว่าสิเศร้าลิ้น แต่ว่าสิเศร้าเศร้าแล้วนะว่า
อ่าเตรียมเบิ่งตอน คนก้อยบัดนี้ ตอนนี้พักเบรกไว้ก่อน <laughs> นี่ตอนนี้ตอนคน คนให้เข้ากัน ลาบขม สำเร็จแล้ววันนี้ก้อยลาบขม
ใส่ซีนก็ตั้งใส่ซีนตัว
อ่ะ ให้แม่เฒ่าหวานเย็นแล้วตัก ตั้งปีกระซีมใส่บะคุง <laughs> หิวเข่าวะ
วานเนี่ยได้มันวาน
เออ จิ้มใส่บะคุงตัวบนปาดอ่ะ
บ่ได้แล้วเนาะหิวข้าวหิวน้ำ
เออ
ตาแดงลง
โอ้อาจารย์เฮ็ดคักขนาด
จาน แยกมาตามใบเนาะ
จานยาวเนี่ย
จักจาน
โอ้หก นี่
ก้อยซีนเด้อ
ตับขมก่อยสีนเรียบร้อยละ
อยู่วัด รัก
อืม ไม่กลัวมันมาตัดมาแต่งนี่
แม่อันนั้น แม่ครัวกับบ่ยิ้มจักดิ
เอาก็ตั้งไม่เนี่ย
เออ
จักแกงสิแสะบ่ได้จะมาคือบ่ยิ้มแม่ครัว
บด บดถือเลขแล้วสงสัยนี่บดถือเลขกันนี่ บ่ยิ้มบ่หัวเลย
ก็ตั้งไว้เนี่ย
แม่คุณ
เก้า หกสิบ
เออ
เอาบัดบอกคน
อันนี้เลข
บอกเอานั่นแหละเจ้าบอกคอยให้เจ้าบอกละเอียด
ตายซื้อเลขป้าเนาะ
ฟัน ฟันอสันฟันอสิอีเพียงว่ามันว่าเหล็กป้า
อีพิงมาเลขป้า
ก็เลยว่าตัวนั้น
ยังมาบ่ละเอียด
บ่ละเอียดโอ้ฟัน
บอกว่าญาติเป็นมันบอกแกมันไหนมันบอกออก
บ่แต่ว่า
ธรรมดาเลขพันมันบอกออกไว้คันบอกคน
บ่บ่บ่เกี่ยว
ทางนี้จัดปลา ผักทางนี้จัดผัก
แต่ว่าจะบอกไปบ่ละเอียดข้อยก็เลยคิดว่าโอ้มันบอกไปนี่ละเอียดแล้วบ่
โอ้
จัดแจงเรียบร้อยแล้วเตรียมย่อบัดนี้
ไว้ไว้ไว้
ไหลแมงวัน ต้องบวชจัดผัก อืม เอาหัวหน้าจังซื้อเลขคัน <laughs>
อย่าเสียใจหมด
เอออย่าเสียใจเขามีเขามีแก้มือให้อยู่
เพราะว่าเขามีแก่มือให้อยู่เพราะว่าแม่เขายังบ่ทันเศร้าขาย
อืมก็ยังขายอยู่ นี่ย่อจานพักขึ้น
มันจะหยอดมา งานนี้ไม่มีเหรอ
อืม
มีอยู่ตลาดแดงเราเหี่ยวอึด
นั่นแหละบอกเลย ตามไปที่ที่คนค้างรถ
เมื่อนาจะไม่ซื้อมาให้
นี่คือหนาหนา
จัวกระเด็กสีแล้วย่อไป ไป
ท่านี้มัน
แมน
ได้ไม่ได้ ท่านี้
อ่า ลูกพี่จะว่าผ้าเด็กกันนะแม่นเด็กบ่ ไป
ได้สองอันแบบ
แมนสองฝั่ง นี่ คอยที่ ป้านเอาจานพักขึ้นมาใหญ่ดิ จัดแจง เออ ยังตบเด้เขายังตากอยู่
เด็กได้ใส่บ่